สวัสดีค่ะ วันนี้ตัวเล็กจะพามาดูพ่อเอารังผึ้งนะคะนี่ค่ะ ขึ้นไปเอารังผึ้งบนกอไผ่ข้างๆบ้านนะคะนี่ค่ะ ขึ้นไปเอารังผึ้งนะคะรังรังใหญ่อยู่นะคะ ขึ้นไปเอาแบบไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยนะคะ มีแค่มีดขึ้นไปตัดกิ่งมันแค่นั้นเลยค่ะ ดูนะคะพ่อจะเอาลงมายังไงนะคะ พยายามเอาอยู่ค่ะ พยายามมองๆอยู่ว่ามันจะเอายังไงนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในกอไผ่นะคะ แล้วกอไผ่มันก็มีหนามเยอะนะคะ แกก็พยายามที่จะตัดออกมานะคะ ตอนนี้คือตอนนี้มันก็ฝนตก ฝนตกปอแปะปอแปะนะคะ ตกนิดนึงนะคะ ตัวเล็กก็มายืนมองอยู่นะคะ มายืนมองพ่อเอารังผึ้งนะ ก็เลยถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะ นี่พ่อได้แล้วค่ะ ก็เลยรีบลงมาเลยค่ะนี่ค่ะ นี่ไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรขึ้นไปเอาเลยนะคะ ขึ้นไปเอาแบบสดๆเลยนะคะ มีแค่มีดตัดอันเดียวนะคะ นี่ค่ะ ผึ้งมันก็เกาะเต็มรังเลยนะคะ นั่นพ่อก็ปัดออกนะคะ นี่ ได้รังผึ้งมาแล้วค่ะ นี่รังผึ้งของเราค่ะ นี่ เอาให้ดูนะคะ นี่ค่ะ แม่ก็เดินไป เอาไปวางไว้เอาไปกินเนาะ นี่น้องนาทีก็เดินขึ้นไปดูรังผึ้งนะคะ นี่รังผึ้งค่ะ เห็นไหมคะ ผึ้งยังไต่ยั่วเยอะยั่วเยอะอยู่เลยค่ะ นี่ค่ะ มันยังไต่อยู่เลยค่ะ ไต่แบบนี้เลยค่ะ เยอะเลยค่ะ แม่มันค่ะ นู่นยายปุ่นกินใหญ่เลยค่ะ อร่อยค่ะ ยายบอกค่ะ <laughs> ยายเอาผ้าโพกหัวนะคะ เพราะว่ากลัวฝนเนาะ ฝนมันตก กลัวฟ้าร้องแกก็เลยโพกหัวค่ะ นี่พ่อก็มาปัดเอา เอา เอาแม่ผึ้งทิ้งนะคะ เพราะว่าแม่มันเยอะนะคะ ก็เลยปัดทิ้งกลัว กลัวมันตอดหลานนะคะ ก็เลยปัดออกให้นะคะ นี่ เห็นไหมคะ มันยังเดินอยู่เลยค่ะ ขึ้นไปเอาแบบไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยนะคะ แต่ก็ยังได้รังผึ้งลงมานะคะ ดีมันไม่ตอดหัวนะคะ <laughs> ฝนก็ตกนะคะ ตกนิดนึงค่ะ ปอแปะปอแปะอยู่นี่แหละค่ะ หนวลพี่ตะวันก็เดินมากินค่ะ ยายป้อนพี่ตะวันนะคะ อร่อยค่ะ หวานเจี๊ยบเลยค่ะ นั่งกินกันใหญ่เลยค่ะ ตายายแล้วก็หลานสองคนค่ะ ตัวเล็กก็กินนะคะ แต่ตัวเล็กเป็นคนถ่ายเนาะ ก็กินไปด้วยถ่ายไปด้วยแหละค่ะ ก็อร่อยดีค่ะ เพราะว่ามันไม่มีคนถ่ายให้นะ ตัวเล็กก็เลยต้องทำเองทุกอย่างเลยค่ะ ถ่ายเองตัดต่อเองทำทุกอย่างเลยค่ะ นี่ กินหมดแล้วค่ะ นี่ยายปุ่นจะกินกระทั่งไม้เลยนะคะ กินยังกะไก่ เค เอฟ ซี เลยค่ะ เป็นไงคะ อร่อยค่ะ ยายบอกค่ะ ยังกะไก่ เค เอฟ ซี เลยค่ะ กินอิ่มแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ